สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ออยจะพูดถึงเรื่องแพะผอมอยู่นะคะสำหรับวันนี้นะคะ คือหลังจากที่เราช่วยน้องแล้วเนี่ย เราก็จะต้องดูแลเขานิดนึงนะคะ ถ้าเราอยากให้เขากลับมาสมบูรณ์เหมือนเดิมนะคะ เราก็จะต้องแยกเขาแล้วก็ใส่ใจเขานิดนึงนะคะ อันเนี้ยเกษตรกรมือใหม่อาจจะต้องลำบากนิดนึงนะคะ ถ้าทำได้เหมือนออยนะคะ ออยรับรองว่าแพะของพี่ๆนะคะ กลับมาดีเหมือนเดิมค่ะ อาจจะไม่ต้องขายเขาทิ้งก็ได้นะคะ ถ้าลองดูแล้วไม่ดีค่อยว่ากันอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวออยจะพยายามดูวิธีที่แบบว่าให้น้องแพะกลับมาหายนะคะ แต่ที่ออยทำอยู่นะตอนนี้นะคะ แพะของออยนะคะ หายเป็นปกติดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมดลูกอักเสบ เอ่อ หรือท้องมดลูกผิดรูปอะไรแบบนี้ค่ะ ออยก็จัดการช่วยเหลือน้อง น้องหายปกติทุกตัวนะคะ ที่น้องเป็นนะคะ ออยเจอมาหมดแล้ว ท้องอืด ท้องอืดนี้ออยยังไม่เคยเจอนะคะ ถามว่าทำไมออยถึงไม่เคยเจอ เพราะว่าตั้งแต่เริ่มต้นเลี้ยง ออยจัดระเบียบการเลี้ยงแพะค่ะ ถ้าเราจัดระเบียบการเลี้ยงแพะตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ แพะเราจะมีปัญหาน้อยลงนะคะ แต่ถ้าเราไม่จัดระเบียบการเลี้ยงแพะ แพะจะเกิดปัญหาขึ้นเยอะมาก ทำให้เราตามเช็ดตามล้างลำบากนะคะ ออยเอามาเลี้ยงนะคะ ออยจัดระเบียบการ ก็คือดูแลใส่ใจเขาตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ แล้วก็ฝึกเขานะคะ คุยกับเขาฝึกเขานะคะ แพะเขาพูดรู้เรื่องนะคะ เขาฟังรู้เรื่องนะคะ เราใส่ใจเราคุยกับเขานะคะ เขาก็จะรู้เรื่องแล้วเขาก็จะเลี้ยงง่ายค่ะ เราจัดระเบียบเขา แพะออยเลยไม่ท้องอืดนะคะ ออยก็เลยยังไม่เจอนะคะ แต่ถ้าออยเจอเรื่องท้องอืดจริงๆนะคะ ออยก็คงจะต้องใช้ยาอย่างที่ออยเคยใช้นะคะ แล้วถ้าออยเจอท้องอืดเมื่อไหร่ ออยก็จะเอามาลงคลิปให้ดูนะคะ วิธีการช่วยเหลือเนาะ แต่ในกรณีของออยนี้คือออยยังไม่เคยเจอ เพราะว่าออยจัดระเบียบการเลี้ยงมาตั้งแต่ต้น อันเนี้ยออยก็เลยเอาความรู้เล็กๆน้อยๆของออยที่ออยเป็นอยู่มาฝากเกษตรกรมือใหม่นะคะ เพื่อที่เลี้ยงแล้วจะไม่มีปัญหาเรื่องแพะเลยเหมือนออยนะคะ ถ้าเราจัดระเบียบการตั้งแต่เริ่มต้น ก็คืออย่างที่ออยบอกนะคะ มันจะเป็นขั้นตอนตามสเต็ปในการเลี้ยงนะคะ ไม่ใช่อยู่ๆจะเลี้ยงได้ง่ายๆ คนทุกคนนะคะ เรามีความพยายามนะคะ มันทำได้หมดนะคะ เรามีคอกเล็กๆเราจัดระเบียบตั้งแต่คอกเล็กๆเลยนะคะพอวันหนึ่งเราเป็นคอกใหญ่ขึ้นเนี่ย แพะของเราจะอยู่ในระเบียบเหมือนอยู่ในกำมือของเราประมาณนี้ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเราจะต้องจัดระเบียบการตั้งแต่เริ่มต้นอย่างออยนี้ค่ะออยเลยเอามาฝากเพื่อนๆพยายามทำให้ได้นะคะแล้วแพะของเราจะเลี้ยงง่ายขึ้นนะคะวันนี้ออยจะมาคุยแต่เรื่องแพะผอมอย่างเดียวก่อนนะคะทีละขั้นตอนนะคะว่ามันเป็นยังไงเนาะเพราะว่าไอ้เรื่องแพะผอมเนี่ย ออยค่ะเจอมาแล้วนะคะออยเจอตั้งแต่ตอนแรกเริ่มเลี้ยงเลยนะคะปัญหาที่เกิดนะคะ ไม่ว่าจะท้องเสียอันนี้ก็เจอแล้วนะคะก็คือแพะไม่ยอมกินอะไรอะไรแบบเนี้ยออยเจอมาหมดแล้วนะคะแพะไม่ยอมกินออยก็จัดการจัดยาเลยค่ะเขาก็โหกินเก่งค่ะกินไม่หยุดเลยค่ะตอนนี้แต่ออยจะไม่ให้เพิ่มค่ะเวลาการให้อาหารนะคะสำคัญ เราให้ตามที่เราให้ค่ะเรากำหนดแค่นี้พอแพะเราแค่นี้เราให้แค่นี้เราให้แค่สิบก็คือสิบค่ะเราจะไม่ให้มากเกินจนเกินไปนะคะถ้าเราให้มากจนเกินไปแพะเราจะมีปัญหา ถ้าเขาหิวก็ต้องปล่อยค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยหาให้เขากินใหม่อะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเราไปอัดให้เขากินมากจนเกินไปนะคะ แพะเขาก็จะท้องอืดและจะตายง่ายค่ะเพราะแพะบางทีก็เหมือนตายง่ายนะคะบางทีก็เหมือนตายยากค่ะอันเนี้ยถึงได้บอกว่าเราจะต้องจัดระเบียบการในการเลี้ยงแพะนะคะเกษตรกรมือใหม่นะคะมันเลี้ยงไม่ยากค่ะ เลี้ยงแบบออยไม่ต้องเสียเงินไม่ต้องเสียทองอะไรมากมายนะคะแล้วประหยัดด้วยแล้วทำให้เราได้กำไรกลับคืนมานะคะได้ไวขึ้นเงินมันก็ยังอยู่ตรงนี้นะคะที่เราขายไปก็คือเป็นกำไรนะคะส่วนทุนยังอยู่เหมือนเดิมนะคะมีแต่กำไรเพิ่มขึ้นนะคะถ้าทุกคนอยากเลี้ยงแบบออยก็ลองเข้ามาดูที่ออยได้เลยนะคะออยไม่หวงวิชาเนาะเพราะว่าถามว่าออยอ่ะได้กำไรมากมายไหมมันก็ไม่ได้มากมายหรอกค่ะเพียงแต่ว่าออยเลี้ยงแล้วออยไม่ได้ขาดทุนอะไรเนาะเพราะออยได้กำไรคือทุนของออยก็ยังเหมือนเดิมและเราก็ยังมีแพะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเราก็สาสามารถนำเงินไปซื้อแพะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะคะอันเนี้ยออยก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆที่อยากจะลองเลี้ยงดูนะคะว่าวิธีวิธีการเลี้ยงของออยเนี่ยแบบง่ายๆบ้านๆเนี่ย มันโอเคไหม แล้วถ้ามันโอเคออยก็ดีใจค่ะที่นำความรู้นี้มาเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆเนาะที่วิลาสินีนะคะฟาร์มแพะค่ะ